ตำรวจปปป.สอบพยานเพิ่มอีก 6 ปาก ทั้งหมดให้การปฏิเสธว่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับซองเงินที่ได้ตรวจยึดได้ ภายในห้องอธิบดีกรมอุทยานแต่อย่างใด 13 มกราคมที่บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.กลุ่มบุคคลที่ถูกออกหมายเรียกในฐานะพยานคดีนายรัชฎาสุริยกุล ณ อยุธยาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเรียกรับเงินแต่งตั้งโยกย้ายตำแหน่งจากผู้ใต้บังคับบัญชาทยอยเดินทางเข้ามาให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนเพิ่มอีก 6 รายแบ่งเป็นเจ้าหน้าที่กรมอุทยานในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดแพร่และจังหวัดชลบุรีหลังปรากฏรายชื่อหน่วยงานต่างๆอยู่บนซองของกลางที่ตรวจพบภายในห้องทำงานของนายรัชฎาจากการสอบปากคำเบื้องต้นทั้งหมดยังให้การว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับซองเงินที่พบแต่อย่างใดนอกจากนี้พนักงานสอบสวนบก.ปปป.ยังเตรียมพิจารณาออกหมายเรียกเป็นครั้งที่ 2สำหรับกลุ่มพยานที่เหลือที่ยังไม่ยอมมาให้ปากคำอีกด้วยเรื่องนี้ประชาชนเป็นห่วงว่าท้ายแล้วการสอบจะออกมาว่าเจ้าของเงินที่ให้ซองกับอธิบดีกรมอุทยานมาอาจจะเป็นการฝากเงินมาทำบุญหรือฝากเงินมาเช่าพระอีกหรือไม่ซึ่งหลายคนก็อดคิดไม่ได้ว่าทั้งเงินจำนวนนี้เจ้าของเงินและผู้รับเงินแม่กรมนี้มีแต่นักบุญสืบจากข่าวรายงาน
ความร่วมมือก็ต้องบอกจริงๆนะครับว่าพนักงานสอบสวนก็ต้องดำเนินการเต็มที่ตามอำนาจแหละนะครับคุณก็เตรียมชี้แจงไว้อย่าหนียังไงมันก็ต้องโดนอยู่ดีถ้าท่านเป็นหัวหน้าหน่วยราชการนะครับมันเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันนะครับยังไงพนักงานสอบสวนเขาก็ ต้องดำเนินการสอบสวนนะครับ กัดไม่ปล่อยอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับ